นะคะ อ้าวมันกว่าก็จะมาสั่งพิซซ่าทำสดๆใหม่ๆตรงนี้เลยนะคะมันจะเป็นยังไงมันก็ไม่มีใครแคร์มันรู้สึกโคตรอิสระ <laughs> เมาให้เลย กลับบ้านก็มีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้ากับช่องสดิ้งต่างแดนกันนะ คือตอนนี้มึนหมดแล้วว่าจะแนะนำอะไรก่อน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับพรรคพวกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคุณสามี เพราะว่าเราจะไปเที่ยวงาน Pukkelpop ที่ฮัสเซลกันนะคะ นอกจากที่เอ่อเบลเยียมเขามี Tomorrowland แล้วเนาะเขาก็จะมีงาน Pukkelpop ด้วยนะคะ มันเป็นงานเทศกาลดนตรีเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนาะ แคมปิ้งนะจ๊ะโซนของแคมปิ้งนะคะ ในการเอ่อพักผ่อนก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะเช่าแบบแคมปิ้งมาอยู่ไปเลยงานยาวๆสี่วัน งานมีตั้งแต่วันพฤหัสนะคะที่ สิบเจ็ด จนถึงวันอาทิตย์ไปเลยจ้ายาวๆสี่วัน อันนี้คือที่จอดจักรยานใครขี่จักรยานมาก็คืออยู่ใกล้งานมาก แบบจอดปุ๊บก็เข้างานไปเลยไม่ต้องเดินของเราเนี่ยคือเดินอย่างน้อยสองกิโลนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป หรือเปล่า <laughs> เราไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูความพร้อมของเฮียก่อน ว่าเฮียจะขึ้นได้ไหมนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือน อี พี ที่มันเป็นมอเตอร์คอร์สก็คืออันนั้นก็เสียงดังในแบบมอเตอร์ไซค์แต่อันนี้ก็จะเสียงดังในแบบดนตรีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลดนตรีที่แบบเป็นคอนเสิร์ตร้องสดอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะเสียงดังคนเยอะมาก มันก็จะวุ่นวายมั่วๆนิดนึงถ้าภาพมันหายหรือเสียงมันติดขัดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวตะวันจะพาเข้าไปดูข้างใน Pukkelpop นะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะใกล้ถึงทางเข้าแล้วทุกคน ได้แล้วนะคะ อ้าวมันกว่า รอก่อนยังไม่เข้างานเลย ว้าวฉันอยากแต่งแบบนี้ แต่ว่าฉันโดน limit ฉันไม่ ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ ก็คือคอนเสิร์ตคืออยู่ข้างหลังเรา แต่ว่าเราจะเข้าไปข้างใน เพราะว่าเรามีบัตร เอ เราก็ไม่เข้าใจ แต่เราอยากไปแดนที่คอนเสิร์ตไง ข้างหลังนี้ก็จะเป็นการแลกตั๋วเงินก็เหมือนการซื้อคูปองใน food court อาหาร เราก็จะไปซื้อมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปแลกดื่มแลกอาหารอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไม่ใช้เงินสดในนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มกันโดยการใช้อันนี้แลกกันนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะทุกคนเราก็จะมาสั่งพิซซ่าทำสดๆใหม่ๆตรงนี้เลยนะคะ เป็นส่วนของพิซซ่าฝั่งนู้นก็เป็นอ่าตรงนู้นเป็นพาสต้าแล้วก็มีเครื่องดื่มอยู่ตรงนู้นแล้วก็นั่งพักกันก่อน แล้วก็ออกไปข้างนอกไปคอนเสิร์ตตรงนู้นนะคะ กินก่อนนะจ๊ะ หมวบหัวแสบไหล จะเป็นอารมณ์แบบว่าเทศกาลดนตรีนะคะ แล้วก็ร้องสดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคนเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเวทีต่างๆนานานะคะ แล้วก็ ฟังดูก็จะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีครบนะคะ แต่ว่าวงอะไรเป็นวงอะไรนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้จักกับเขาหรอกนะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันจะถ่ายให้เป็นเป็นบางช่วงนะคะ ถ้าอันไหนรู้จักเราก็จะถ่ายให้ดูแต่ถ้าไหนไม่รู้จักเราก็ไม่ถ่ายอะไรอย่างงี้นะคะเพราะเราไม่รู้จริงๆเพราะว่ามาก็มาตามแบบมาตามตามเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ Pukkelpop นะคะไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม Pukkelpop นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคอนเสิร์ตวงต่อไปจะเป็นวงอะไรเนาะ
We will let you drum at some point during the show. All right, guys, one, two, three, four, let's hit it.
ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงสมัยอีลุงมันเกิดอะไรเงี้ยวัยรุ่นอะไรเงี้ยรู้จักอยู่เพลงเดียว โอ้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 
Like a chainsaw. Skin your ass raw. And if my day keeps going this way, I just might break something tonight. I'm like a chainsaw. Skin your ass raw. And if my day keeps
Fucking get it.
โอ้ยเมสโอ้ยแยกย้ายแล้วชูเล
Thank you so much.
เมาให้เลย กลับบ้านก็มีนะคะ ก็คือวงนั้นลงก็คือทุกคนก็คือกลับบ้านกลับไปอยู่ที่พักของตัวเอง แล้วถ้าวงใหม่เซตดนตรีเสร็จเขาก็จะกลับคืนมาเต็มเหมือนเดิม ก็ขออ่านนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ไปส่งไปส่งเพื่อนๆ แล้วก็ลูกของเพื่อนๆที่เขานอนแคมปิ้งแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเบรก set up ของวงอยู่นะคะ เราก็เลยจะโชว์ สถานที่ของ Pukkelpop ให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันวุ่นวายขนาดไหน มันไม่มีใครสนใจเราเลยเว้ย แล้วมันก็รู้สึกว่าฉันจะเป็นยังไงมันก็ไม่มีใครแคร์มันรู้สึกโคตรอิสระ แล้วทุกคนก็มุ่งหน้าแต่จะแบบมีความสุขแล้วก็สนุกกันเองด้วยเห็นไหมดู ฉัน enjoy เราก็ครองสติกันไม่ไหวแล้วทุกคนก็ยังไงก็เดี๋ยวเราพาไปดูที่ main stage คือเวทีหลักแล้วก็ถ้าอะไรขาดหายไปมั่วซั่ว อี พี นี้ก็ต้องขออภัยเลย นะคะเพราะว่ามันหมุนไว้ปุ้ยจริงๆค่ะทุกคนมั่วมาก สุดท้ายนะคะสุดท้ายเลย ความชราก็สู้เวลาไม่ได้ ก็คือตามไม่ไหวแล้วกลับบ้านกันกลับบ้านไปนอนกันนะคะเดี๋ยวดูก่อน ว่าจะยังไงต่อ ก็ยังมีวงเล่นเรื่อยๆจนถึงตีห้าเลยค่ะสาว จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่ตะวันชอบมากนะคะ เพราะว่าฟังตลอดในรถเลย ระหว่างที่ขับรถไปทำงานก็จะได้ฟังทุกวันวันละหลายรอบ แต่ว่าก็หมุนอุ้ยปุ้ยเลยสู่ ไม่สามารถที่จะยื้อต่อไปได้ เพราะว่าแต่ละคนก็คือเละเทะไปหมดแล้วนะคะ ก็ Pukkelpop วันนี้ก็จะเป็นแนวดนตรีสดเทศกาลดนตรีที่ทุกคนเขามา enjoy แล้วก็สนุกสนานกันปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระด้วยดนตรีเสียงเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีนักร้องมาร้องให้เราฟังแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันแบบคือมันมากจริงๆนะคะ แล้วก็ดื่มกินกันแบบเต็มที่ แต่ตอนนี้เราต้องหอบกันกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ วันนี้คือปาร์ตี้ Pukkelpop ก็คือจบไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ